สวรรค์บันดาลรักตอนที่ 141 ผีชุดขาว ตั้งนักรบชุดดำเป็นขุนพล ที่บอกว่าเป็นเด็กหนุ่มเพราะตัดสินเอาจากเสียงและรูปร่าง เขาแต่งกายเยี่ยงนักรบดูคล่องแคล่วปราดเปรียวไปทั้งตัวร่างสูงเกรียวประหนึ่งต้นไผ่อ่อนที่เพิ่งแตกหน่อ ให้ความรู้สึกว่าเป็นเด็กหนุ่มที่ยังมิได้สูญเสียความไร้เดียงสาของวัยเยาว์ อาภรณ์ดำดุจหมึกผมก็ดำขลับดุจหมึกถูกรวบมัดเอาไว้ที่เอวห้อยดาบเรียวยาวเล่มหนึ่งเขาเงยหน้าขึ้นช้าๆใบหน้าสวมหน้ากากขาวราวหิมะไว้เช่นกัน เป็นหน้ากากหน้าคนยิ้มโดยที่มุมปากยกโค้งขึ้นสูงทั้งสองข้างปราณดำขลักลุกแล้วลุกเล่าก่อตัวเป็นรูปเป็นร่างท่ามกลางเสียงหวีดร้องโหยหวนทุกคนชุดขาวเรียกมาแล้วเก็บไว้ในถุงฟ้าดินที่แขวนเสื้อดูราวกับกำลังเก็บแม่น้ำทั้งสายให้หลั่งไหลเข้ามาไว้ในขวดหยกใบน้อยอย่างไรอย่างนั้นท่ามกลางพายุสีดำที่ปั่นป่วนบ้าคลั่งเด็กหนุ่มผู้นั้นยังคงสงบนิ่งไม่ไหวติงคนชุดขาวถามว่า เจ้าเรียกใครเหรอเด็กหนุ่มชุดดำยังคงนั่งคุกเข่าหนึ่งข้างราวกับยอม ตนสวามิภักดิ์ทั้งยังเหมือนให้สัตย์ปฏิญาณไปพร้อมกันกระหม่อมกำลังเรียกท่านองค์ไทเจอ คนชุดขาวกล่าวเสียงเย็นชาข้าไม่ใช่องค์ไทเจอ เด็กหนุ่มชุดดำกับกล่าวว่าท่านใช่เสียงของท่านรูปร่างของท่านกระหม่อมไม่มีทางลืมเด็ดขาด เสียงของคนชุดขาวเจือความโกรธกริ้วอยู่จางๆข้าบอกว่าข้ามิใช่อย่างไรเล่าคนชุดขาวผู้นี้ย่อมจะเป็นซี่เหลียนในชุดไว้ทุกข์สวมหน้ากากสุขสันต์รันทดนั่นเองใบหน้าของเขาถูกซ่อนไว้หลังหน้ากากไม่มีใครจำได้ว่าเขาเป็นใครและเขาเองก็อยากให้ใครจำเขาได้เช่นกันทว่านักรบชุดดำที่วนเวียนอยู่ในสนามรบกับเอ่ยศักดิ์ฐานะของเขาออกมาตรงๆทันใดนั้น แพรขาวที่ม้วนพันอยู่กับแสนเสื้อหลวมกว้างของเสี่ยเหลียนก็พุ่งเข้าใส่เด็กหนุ่มชุดดำโดดอสรพิษตัวหนึ่งถึงแม้จะเป็นเพียงแพรขาวเนื้อนุ่มละมุนแต่พอบุกโจมตีขึ้นมากลับดุดันยิ่งนักและยังแผ่กลิ่นอายแห่งอาถรรพ์ร้ายออกมาอย่างเด่นชัด เห็นอยู่ว่าเด็กหนุ่มชุดดำกำลังถูกมันตวัดรัดไว้อยู่และว่าเขากลับยกมือขึ้นจากแพรขาวผืนนั้นเอาไว้ได้อยู่หมัด ปลายด้านหนึ่งของแพรขาวผืนนั้นพันรัดอยู่กับข้อมือของเซี่ยเหลียนส่วนปลายอีกด้านพันอยู่กับข้อมือของเด็กหนุ่มชุดดำก่อนจะค่อยๆขึงตึงมันไม่ใช่ไม่อยากสลัดเด็กหนุ่มออกไปแต่เป็นเด็กหนุ่มชุดนั้นผู้นั้นต่างหากที่จับมันไว้แน่นตลอด ราวกับกำ กับจับจุดเจ็ดชุ่นของอสรพิษขณะที่มือก็แผ่ไอเย็นเยียบออกมาไม่หยุด ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือวิญญาณคนตายดวงหนึ่งอีกทั้งยังเป็นวิญญาณคนตายที่มีพละกำลังกล้าวแกร่งสุดจะเปรียบเมื่อรู้สึกได้ถึงพละกำลังอันไม่อาจมองข้ามได้แผ่มาจากปลายอีกด้านหนึ่งของแพรขาวเสลียงก็ถามว่าเจ้าชื่ออะไร เด็กหนุ่มชุดดำเงียบไปก็หนึ่งก่อนตอบว่ากระหม่อมไม่มีชื่อเสลียนก็ไม่ซักไซ้เพียงกล่าวว่าไม่มีชื่อฉะนั้นก็เรียกว่าอูหมิงนิรนามก็ได้ อูหมิงนิรนามเด็กหนุ่มชุดดำกล่าวว่าท่านจะเรียกกระหม่อมว่าอย่างไรก็ตามแต่ท่านอยากจะเรียก ตามแต่ท่านอยากจะเรียกได้ทั้งสิ้น เสลียนถามต่อเจ้าคือวิญญาณทหารที่เสียชีวิตในสนามรบแห่งนี้หรือ อูหมิงเอ่ยตอบว่าพะเยียค่ะคราวนี้เสลียนจึงรามือแพรขาวผืนนั้นพุ่งตัวกลับมาหาเขาทันทีทั้งยังสะบัดหัวส่ายหางไหวๆใส่เด็กหนุ่มชุดดำอย่างวางโตและเหมือนกำลังแลบลิ้นที่มีพิษร้ายใส่เขาก็มิปาน ในเมื่อเป็นวิญญาณที่ตายในสนามรบมิน่าถึงได้ตอบรับเสียงเรียกของเขานรกชุดดำผู้นี้ต้องมีความแค้นต่อคนยงอันอย่างล้ำลึกแน่หรืออีกในหนึ่งก็หมายความว่าเขาสามารถเรียกมาใช้งานได้ด้วยว่าพวกเขามีจุดหมายเดียวกันเสลียนจึงกล่าวว่าเช่นนั้นเจ้าก็ติดตามข้าเถิดเขายื่นมือนักรบชุดดำข้าจะให้ในสิ่งที่เจ้าต้องการด้วยความไม่ที่ใบหน้าเด็กหนุ่มชุดดำผู้นั้นซ่อนอยู่หลังหน้ากากเช่นกันเลยมองไม่ออกว่าตอนนี้เขามีสีหน้าอย่างไรกล่าวได้ว่าพอกันทั้งคู่ แต่หลังจากนิ่งเงียบไปพักหนึ่งในสุดเขาก็จับมือที่เสี่ยเหลียนส่งมาให้โดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยพร้อมทั้งก้มศีรษะต่ำจนหน้าผากเย็นเฉียบแตะกับหลังมือของเสี่ยเหลียนหลังจากนั้นเขากล่าวเสียงหนักแน่นกระหม่อมขอสัญญาว่าจะติดตามองค์ชายไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ แต่เสี่ยเหลียนชักมือกลับเอาสองมือซุกในแขนเสื้อพลางหมุนตัวกล่าวเสียงเรียบเฉยว่าเจ้าตายไปแล้วไปกันเถอะนักรบชุดดำลุกขึ้นยืนเสี่ยเหลียนเหลียวหน้ากลับมาจึงพบว่าเด็กหนุ่มผู้นี้โตกว่าที่เขาคิดไว้เสียอีกอายุน่าจะประมาณ 16-17 สำหรับช่วงวัยนี้ก็นับว่ารูปร่างสูงยิ่งซ้ำยังสูงกว่าเขาอยู่หน่อยด้วยซ้ำทว่านั่นก็ไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใดเขามองเพียงแวบเดียวก็หันหน้ากลับมามุ่งหน้าเดินต่อ เสี่ยเหลียนเดินนำอยู่เบื้องหน้านักรบชุดนำนิรนามผู้นั้นก็ติดตามอยู่ข้างหลังอย่างที่คิดไว้จริงๆองค์ชายท่านจะไปที่ใดเหรอ สายตาเสี่ยเหลียนทอดมองไปไกลเอ่ยตอบว่าพระราชวังหลวงหยงอัน พระราชวังหลวงหยงอันนั้นตั้งอยู่ที่เมืองใหญ่แห่งหนึ่งทางฝั่งตะวันตกเมืองนี้เดิมทีเป็นหัวเมืองใหญ่ที่เจริญรุ่งเรืองแห่งหนึ่งเพียงแต่ที่ผ่านมาถูกนครหลวงเซียนเลิศอยู่ทางตะวันออกข่มไว้มาตลอดแต่หลังจากนครหลวงเซียนเลิศกลายเป็นเมืองโรคระบาดเจ้าแคว้นพระองค์ใหม่ก็เลือกเมืองนี้เป็นราชธานีแห่งใหม่และอีกไม่นาน มันก็จะกลายเป็นเมืองรุ่งเรืองเฟื่องฟูกลบรัศมีนครหลวงเก่าไปอย่างสิ้นเชิง เสี่ยเหลียนไปถึงเมืองหลวงแห่งใหม่ช่วงกลางดึกใต้แสงจันทร์สาดส่องเขากระโจนอย่างปราดเปรียวและไร้ซุ้มเสียงราวกับแมวขาวตัวหนึ่งไปตามหลังคาบ้านเรือน ที่เบียดกันทียิบของเมืองหลวงแห่งใหม่ส่วนนักรบชุดดำก็ตามหลังเขามาติดๆดูคล้ายปีศาจจิ้งจอกดำ ไม่นานนักพวกเขาก็ทิ้งตัวลงหน้าประตูบานใหญ่เสี่ยเหลียนรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างไม่ถูกต้องด้วยสัมผัสได้ว่าบนประตูบานนี้มีกลิ่นอายผิดปกติบางอย่างจึงชะงักเท้าขณะยื่นมือออกไปตรวจสอบนักรบชุดดำกลับเดินขึ้นมาขวางหน้าเขาไว้ยื่นมือไปพร้อมกับกล่าวเสียงต่ำว่าสลาย แสงไฟแวบหนึ่งลอดออกมาเห็นจากรอยแยกของประตูบานนั้นดุจมีบางสิ่งบางอย่างถูกเผาไปต่อมานักรบชุดดำถึงค่อยผลักประตูให้เปิดออกเชิญองค์ชายเสี่ยเหลียนก้าวเข้าไปข้างในพร้อมกับมองที่พื้นไม่ผิดอย่างที่คาดไว้บนพื้นมีเถ้าถ่านสีดำกระจายอยู่หย่อมหนึ่งเสี่ยเหลียนหยิบขึ้นมาดมได้กลิ่นสมุนไพรกับยันกระดาษจึงหันไปมองนักรบชุดดำผีตัวนี้ร้ายกาจอย่างที่คิดไว้ไม่มีผิด เศษซากถูกเผาเหล่านี้แสดงให้เห็นว่ามีคนกางอาคมคุ้มกันเอาไว้อีกทั้งพลังคุ้มกันก็ได้อ่อนด้อยเลยสักนิดผีชั้นต่ำทั่วไปหากคิดจะพุ่งชนประตูให้เปิดออกหรือเดินทะลุประตูเข้าไปต้องถูกแผดเผาจนตับไตมอดไหม้ไม่มีเหลือแน่นอน ทว่านักรบชุดดำผู้นี้กลับทำลายอาคมไปได้หมดสิ้นในพริบตาไม่รู้ว่าเป็นเพราะเพิ่งสร้างใหม่หรือว่าอย่างไรพระราชวังหลวงหยงอันจึงไม่ได้หรูหรามากนักออกจะสมถะไปหน่อยด้วยซ้ำเปรียบกับวังหลวงเซียนเล่อแล้วเรียกว่าห่างไกลกันไกลโขทีเดียวห่างชั้นกันไกลโขทีเดียวทว่านี่ไม่นับว่าแปลกแต่ประการใดที่แปลกก็คือตามรายทางกลับมีการติดตั้งกับดักและการขายมนต์สกัดกั้นปีศาจและอาถรรพ์ร้ายทั้งมวลไว้สารพัดชนิดอย่างต่อเนื่องนี่ต่างหากแต่ทุกครั้งเสลียนสัมผัสได้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างขวางทางอยู่เบื้องหน้านักรบชุดดำคนนี้ชิงก้าวนำไปข้างหน้าก่อนเพื่อทำลายประการนั้นเป็นการกรีทางให้เขา ดังนั้นตลอดทางจึงไร้ซึ่งอุปสรรคใดๆหลังจากผ่านไปครึ่งชั่วยามบนหลังคาตำหนักใหญ่สูงเด่นเป็นสง่าในวังหลวงหยงอัน ก็ปรากฏร่างสูงเพรียวสองร่างกำลังยืนทอดตามองลงไปเบื้องล่าง ร่างสองร่างนี้ต่างสวมหน้ากากด้วยกันทั้งคู่แขนเสื้อหลวมกว้างของคนชุดขาวปลิวสวายแพรขาวผืนหนึ่งพันไว้บนกับแขนเสื้อสะบัดเร่าตามแรงลม ส่วนคนชุดดำดูทะมัดทะแมงรัดกุมไปทั้งตัวเอวห้อยดาบยาวคอยติดตามคุ้มกันอยู่ข้างกายคนชุดขาว กำลังทอดตามมองไปยังทิศทางเดียวกัน ภายใต้แสงจันทร์ภาพนี้ไม่เพียงดูประหลาดชวนพิศวงแต่ยังดูกลมกลืนอย่างบอกไม่ถูก เจ้าแคว้นหยงอานเพิ่งขึ้นครองราชย์ได้ไม่นานในตำหนักแห่งนี้เช่นกันเซี่ยเหลียนระหยันตั้งด่านสกัดภูตผีและอาถรรพ์ร้ายไว้ในวังหลวงเสียมากมายป่านนี้ดูท่าเขาจะกลัวว่าอะไรบางอย่างจะไปหาเขาอยู่จริงๆ อูหมิงกล่าวขึ้นว่าองค์ชายกระหม่อมจะไปเบิกทางเสี่ยเหลียนกลับกล่าวว่าไม่ต้องข้าจะลงมือเอง พูดจบเขาก็กระโดดลงไปราวกับบุปผาสีขาวที่ถูกลมพัดร่วงหลุดจากกิ่งก่อนทิ้งตัวลงอย่างเบื้องหน้าตำหนักอย่างไร้ซุ้มเสียงขณะเขากำลังจะผลักประตูให้เปิดออกในตำหนักพลันมีเสียงร้องของทารกดังขึ้นเว เว เว หลังอิงไม่มีชายาลูกชายก็ตายไปก่อนหน้านี้แล้วในตำหนักของเขาจะมีทารกมาจากไหนกันแต่เสลียงหาได้สนใจไม่ว่าแต่จะมีสาทารกสักคนเลยต่อให้ข้างในตำหนักซ่อนอาหารไว้ทั้งกองทัพเขาก็ไม่เกรงกลัวเลยสักนิดเขายกขาถีบประตูให้เปิดออกปุ่มที่น่าแปลกก็คือภายในตำหนักใหญ่มีคนอยู่เพียงคนเดียวไม่มีใครอื่นอีกและไม่มีทารกอะไรทั้งสิ้นพอเห็นผู้มาเยือนคนนั้นเงยหน้าขึ้นเจ้ามาแล้วหรือข้ากำลังตามหาเจ้าอยู่พอดีผู้อยู่ในตำหนักก็คือหลานอิงนั่นเองถึงแม้ว่าเขาจะเป็นถึงเจ้าแคว้นแล้วก็ตามแต่กลับไม่ได้สวมอาภรณ์หรูหราอย่างที่ควรจะเป็นกำลังนั่งทื่อมาลืออยู่บนบัลลังก์เสี่ยเหลียนยังนึกแปลกใจอยู่เลยว่าเหตุใดเขาถึงได้มีท่าทีเช่นนี้ต่อมาจึงค่อยเข้าใจ เวลานี้ตนสวมหน้ากากและใส่ชุดไว้ทุกหลางอิงจึงเข้าใจว่าเขาเป็นไปอู่เซียง ในตำหนักแห่งนี้มีการกางอาคมไว้เช่นกันตอนสี่เหลียงย่างเท้าเข้ามาก็รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่ามีบางสิ่งบางอย่างขวางตนอยู่แต่พอเขาทิ้งน้ำหนักที่เท้าเพื่อเหยียบพื้นแรงขึ้นเล็กน้อยยินเสียงเหมือนจะเหยียบอะไรบางอย่างแตกลมหนาวและความมืดของรัตติกาลจากนอกตำหนักไหลโปรเข้ามาจนแขนเสื้อเสี่ยเหลียนพองด้วยแรงลมก็ถามเสียงอึมครึมเจ้าหาตัวข้าทำไม พอยินเสียงเสี่ยเหลียนหลางอิงข้างหน้าเปลี่ยนสีเล็กน้อยเป็นเจ้าเหรอเสี่ยเหลียนค่อยๆเดินเข้าไปหาเขารองเท้าสีขาวย่างไปตามพื้นศิลาอันเย็นเฉียบเพลียก้าวเอ่ยว่าข้าเอง แม้หลางอิงจะเป็นเพียงชายกักขะคนหนึ่งหลังจากนำทัพโค่นล้มเซียนเลิฟก็มีปราณแห่งกษัตริย์ห่อหุ้มร่างอาถรรพ์ร้ายทั่วไปจึงไม่อาจกล้ำกลายเขาได้แต่ยามนี้เวลานี้ที่เสียนนำมาคือวิญญาณนับพันนับหมื่นของผู้เสียชีวิตในสมรภูมิ เขาไม่เชื่ออย่างเด็ดขาดว่าด้วยวิญญาณอาฆาตจำนวนมหาศาลป่านนี้จิตพยาบาทแรงกล้าขนาดนี้จะทำอะไรหลางอิงไม่ได้เลยจริงดั่งคาดเหล่าวิญญาณอาฆาตตอนนี้กำลังปั่นป่วนดิ้นรนจะออกมาเกาะกินกายเนื้อสดใหม่ของศัตรูให้จงได้เสียงวิญญาณปั่นป่วนนี้เมื่อใครก็ต้องได้ยินทั้งนั้นว่าหลางอิงกลับไม่มีอาการแตกตื่นเสียขวัญเลยแม้แต่น้อยเจ้ามาเพื่อสังหารข้าอย่างนั้นเหรอเสี่ยเหลียนไม่ตอบครู่ต่อมาเขาก็มาปรากฏกายอยู่ตรงหน้าหลางอิงและกระชากผมเขาก่อนจะกดใบหน้าลงไปกับพื้นฟบ สำเร็จแล้วมุมปากเสี่ยเหลียนอยู่ภายใต้หน้ากากสุขสันรันทดยกขึ้นโดยไม่รู้ตัวจริงดังคาดเขาเอาชนะหลางอิงได้แล้ว ตัวเขาในการก่อนถูกศักดิ์ฐานะแห่งเทพผูกมัดเอาไว้จึงไม่อาจทำอะไรผู้ที่มีชะตาจะได้เป็นกษัตริย์แต่ตัวเขาซึ่งละทิ้งฐานะขุนนางเทพไปแล้วนั้นในสุดเอาชนะหลางอิงได้เสี่ยเหลียนใจเต้นปานกองรัวขณะจะลงมือขั้นต่อไปกลับหน้าเปลี่ยนสีฉับพลันนั่นเสียงอะไรเขายินเสียงเด็กทารกร้องไห้อีกแล้วแต่น้ำหนักแห่งนี้ไม่มีทารกเสียหน่อยทว่าเมื่อฟังให้ชัดอีกครั้งกลับพบว่าไม่ถูกต้องเสียงร้องไห้นั้นดังมาจากในปากหลางอิงที่อยู่ในกำมือเขาหรือพูดถูกต้องคือดังมาจากร่างกายของหลางอิงนี่เองเสี่ยเหลียนกระชากเสื้อผ้าเขาออกทันควัน ทันใดนั้นสองตาก็เบิกกว้างดีดกายผึ่งนี่มันตัวอะไรการล้างอิงค่อยๆพลิกกายลุกขึ้นนั่งไม่ต้องกลัว ประโยคนี้เขาไม่ได้กล่าวกับเซี่ยเหลียนแต่กล่าวกับสิ่งที่บนร่างเขาที่หน้าอกหลางอิงมีหน้าคนอยู่สองหน้าอย่างชัดเจนแต่ละหน้าล้วนเป็นก้อนเนื้องอกที่นูนนูนวาววาวมีขนาดเท่ากับใบหน้าคนจริงใบหน้าที่มีขนาดใหญ่หน่อยหน้าตาดูสวยงามพอมองออกว่าเป็นใบหน้าของสตรีหากใบหน้าที่มีในขนาดเล็กกลับย่นยู่ดูเหมือนจะเป็นเด็กทารกขณะที่ส่งเสียงร้องไห้ออกมาเป็นระยะระยะคือเสียงออกจากปากของทารกผู้นี้นี่เองโรคหน้าคนเสี่ยเหลียนตะลึงลานทำไมเจ้าถึงมีโรคหน้าคนได้หลางอิงกลับกล่าวว่านี่ไม่ใช่โรคหน้าคนไหนเลยจะไม่ใช่โรคหน้าคนถ้าไม่ใช่โรคหน้าคนแล้วจะเป็นอะไรนี่คือภรรยากับลูกชายข้าไม่ใช่อะไรพันนั้นอย่างที่เจ้าว่าเขากล่าวเบาๆพูดไปยกมือลูบใบหน้าทั้งสองบนร่างของตัวเองไปด้วยนั่นเป็นท่าทางของสามีกับบิดาที่กำลังลูบไล้ภรรยาและบุตรด้วยความทนุถนอมจริงๆและว่าใบหน้าทั้งสองนั้นกระทั่งจะลืมตาก็ยังลืมไม่ขึ้นทำได้เพียงส่งเสียงอ้อแอร้องไห้เท่านั้นแค่มีรูปพรรณเหมือนมนุษย์แต่ไม่ได้กลายเป็นมนุษย์ ไม่นานนักหลางอิงก็เงยหน้าขึ้นไปอู่เซี่ยงอยู่ไหนเขาบอกว่าทำเช่นนี้แล้วภรรยาข้าจะกลับมาได้แต่เนิ่นนานป่านนี้ทำไมนางถึงยังพูดไม่ได้เสียทีตกลงมันเกิดอะไรขึ้นรีบตามเขามาหาข้าทีเสี่ยในฟังนั้นก็กระจ่างแจ้งเจ้าบอกให้ไปอู่เซี่ยงเอาวิญญาณอนาคาตของภรรยากับลูกชายเจ้ามาเลี้ยงบนร่างของเจ้าหรือที่แท้เป็นเช่นนี้นี่เองเหตุที่ตามทางในวังหลวงกาคมเหล่านั้นไว้มิใช่เพื่อป้องกันสิ่งบุรุกจากภายนอก แต่เพื่อป้องกันให้สิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในหนีออกไปต่างหากล้างอิงที่กลายเป็นเจ้าแคว้นไปแล้วแต่กลับใช้เลือดเนื้อของตนเองลอบเลี้ยงวิญญาณอาฆาตสองตัวนี้ไว้เสี่ยเหลียนมาหาเขาเพื่อสะสางบัญชีแค้นคิดไม่ถึงว่าเขาจะไม่จำเป็นต้องลงมือเองเลยล้างอิงกลับเพาะโลกหน้าโคนใส่ตัวเองไปเรียบร้อยแล้วระยะเวลาที่หน้าสองคนเติบโตอยู่บนร่างเขาจะต้องไม่ใช่ระยะเวลาสั้นๆเป็นแน่แม้แต่มือและเท้านิดน้อยก็งอกออกมาจนห้อยระยงระยางรูปทรงพิกลพิการทั้งน่าเกลียดน่ากลัวในขณะเดียวกันยิ่งไปกว่านั้นพวกมันได้สู่กินร่างที่มันมาอาศัยอยู่เสียจนหลางอิงผายผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกเห็นซี่โครงเป็นแถวอย่างผิดธรรมชาติท้องยุบเว้าลงไปผิวเหลืองประหนึ่งเทียนไขซูบซีดแห้งเหี่ยวดูท่าอยู่ได้อีกไม่นานแล้วผิดไปจากนักรบต่อสู้ด้วยความห้าวหาญดุดันนั้นอย่างกับเป็นคนละคนเห็นได้ชัดว่าถึงเขาจะรบชนะและกลายเป็นเจ้าแคว้นแต่ก็ไม่ได้อยู่ดีอะไรซี่เหลียนมิได้รู้สึกสาสมใจเลยสักนิดเขาจับตัวหลางอิงไว้พลางกล่าวอย่างโอ้โหที่มันเรื่องบ้าบออะไรกันวะเนี่ย เขายังไม่ทันได้เอาชีวิตศัตรูศัตรูก็กำลังจะตายเองเสียแล้วนี่มันอะไรกันเขาจะทำอย่างไรดี พอจับตัวเขาก็มีบางสิ่งบางอย่างร่วงลงมาจากร่างของหลางอิงสิ่งนั้นแดงสดใสเป็นประกายมันกระดอนอยู่บนพื้น 2-3 ทีก่อนจะกลิ้งออกไปไกลหลางอิงคว้ามือเสี่ยเหลียนไว้แต่เหมือนว่ากระทั่งการเคลื่อนไหวง่ายๆแค่นี้ก็ดูจะยากเย็นสำหรับเขาเอาการเขากล่าวอย่างเหนื่อยหอบลูกปัดลูกปัดเม็ดนั้นเสี่ยเหลียนเหลียวหน้าไปมองที่กลิ้งอยู่บนพื้นคือลูกปัดปะการังแดงที่เขาเคยให้หลางอิงเม็ดนั้นนั่นเองหลางอิงกล่าวข้าอยากจะบอกเจ้ามาตลอดว่าขอบใจสำหรับลูกปัดของเจ้า พอได้ยินประโยคนี้เสี่ยเหลียนกันยิ่งงันคิดไม่ถึงว่าอยู่ๆเขาจะพูดประโยคนี้ออกมาในใจราวกับมีบางสิ่งบางอย่างพลิกตัวแต่ก็ถูกเขาพยายามกดลงไปเจ้า หลางอิงกล่าวเสียงแผ่วหากเจ้าให้ข้ามาเร็วกว่านี้ก็คงจะดีน่าเสียดายพูดยังไม่ทันขาดคำร่างเสลียนจับอยู่ก็ทรุดลงไปจากนั้นหลางอิงก็ล้มลงไปทั้งๆที่ยังลืมตาอยู่ เสลียนยังไม่ทันตั้งตัวว่าอะไรเป็นอะไรอูหมิงก็กล่าวว่าองค์ชายเขาตายแล้วเสลียนเอ่ยตายแล้วเหรอ พอก้มมองแววตาหลางอิงก็เริ่มแตกซ่านแล้วเขาตายแล้วจริงๆเสลียนกล่าวงึมงำทำไมเขาถึงตายไปแบบนี้เร็วเช่นนี้เขายังไม่ทันทำอะไรหลางอิงเลยไฉนมาตายไปเสียอย่างนี้เล่ายิ่งไปกว่านั้นเขานับว่าตายอย่างสุขสมหวังเสียด้วยซ้ำเขาแก้แค้นเซียนเล่อได้สำเร็จบนร่างก็ยังมีครอบครัวพร้อมหน้าเตรียมพบกันที่ปรโลกเขาได้รับความทุกข์ทรมานมาพอแล้วในชาตินี้การตายกลับนับเป็นการหลุดพ้นจบสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างเสลียนเสียอีกที่ตอนนี้แม้แต่เป้าหมายให้ล้างแค้นก็ไม่เหลือแล้วความอัดอั้นความคับแค้นได้สุมแน่นอยู่ในอกสุดก็ล้อมเป็นความรู้สึกชนิดหนึ่งเจ็บใจนักเจ็บใจนักเจ็บใจจริงๆมันน่าเจ็บใจเกินไปแล้วจริงๆเจ็บใจแต่ หลางอิงล้มลงไปนอนแน่นิ่งไม่ขยับไปหน้าคนสองคนที่อยู่บนอกเหมือนจะรับรู้ว่าเจ้าของร่างตายแล้วจู่ๆก็เปล่งเสียงร้องไห้จ้าขึ้นมาพร้อมการเสียดหูเป็นที่ยิ่งฟังแล้วขัดเข็ดฟันทรมานเสียยิ่งกว่าเสียงเล็บขูดโลหะซี่เหลียนโมโหจวนจะเป็นบ้าอยู่แล้วเขาชักกระบี่สีดำเล่มนั้นออกมาขณะคิดจะเอากระบี่ฟันเพื่อพวกมันหุบปากเสียนรกชุดดำพนัชักดาบออกมาเสียงดังเกร็งประกายดาบว่าผ่านในชั่วพริบตาศพหลางอิงถูกสับเป็นหลายชิ้นก่อนจะกลายเป็น10 กว่าชิ้นและหลายร้อยชิ้น เลือดเนื้อสาดกระจุยกระจายเสเหลียนยังไม่ทันลงมือเขาชิงนำหน้าไปแล้วก้าวหนึ่งจึงกล่าวเสียงเย็นชาว่าผู้ใดเจ้าทำเช่นนี้นิรนามอูหมิงกล่าวว่ามิจำเป็นต้องให้หัตถ์องค์ชายสกปรกหรอกพะเยาค่ะเวลานี้เองก็มีเสียงฝีเท้าเร่งร้อนดังขึ้นมาจากด้านนอกเด็กหนุ่มผู้หนึ่งร้องเสียงหลงว่าท่านอา ผู้ใดเล่านี่เสเหลียนหันหน้าไปเห็นเพียงประตูตำหนักเปิดไว้กว้างเด็กหนุ่มอายุ10 กว่าปีคนหนึ่งยืนอยู่หน้าประตูกำลังมองมาทางนี้เดิมทีเขามีรอยยิ้มเต็งหน้าแต่พอก้าวเข้ามาที่เห็นกลับเป็นชิ้นส่วนศพกระจายเต็มพื้นจึงยืนเซ่อไปเดี๋ยวนั้นเสเหลียนกล่าวอย่างไม่รู้สึกรู้สาใดๆทั้งสิ้นเจ้าเป็นใครเด็กหนุ่มผู้นั้นตอบว่าข้า จากนั้นพอเบนสายตาไปก็เห็นชิ้นส่วนศพบนพื้นนั้นอีกร้องเสียงหลงท่านอา เวลานี้เองมีเสียงคนเรียกมาจากด้านนอกองค์ไทจือท่านอย่าวิ่งเพ่นพ่านเจ้าแค้นรับสั่งไว้ห้ามไม่ให้วิ่งในตำหนักตามใจชอบนับพยาคาดึกดึกดื่นดื่นป่านนี้อย่าทำให้กระหม่อมต้องลำบากใจเลยองค์ไทจือเหรอ ลูกชายหลางอิงตายไปนานแล้วเด็กหนุ่มคนนี้เรียกหลางอิงว่าท่านอาฉะนั้นจะต้องเป็นราชทายาทหลางอิงแต่งตั้งขึ้นมาไทจือแห่งยงอันไทจือน้อยคนนี้ก็รู้สึกตัวแล้วเช่นกันก็ร้องอย่างหวาดผวาผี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 หลอกใครก็ตะโกนได้ไม่ทันไรนรกชุดดำนั้นฟาดคอเขาไปที่หนึ่งไทจือหยงอันผู้หนีจึงสลบเหมือดลงไปนอนกับพื้นที่นองไปด้วยเลือดทันควันแต่กระนั้นเสียงตะโกนก็ดังออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วข้างนอกพลันเกิดเสียงเอะอะโครมครามขึ้นมาทันทีอะไรนะพวกเจ้าได้ยินหรือไม่องครักษ์องครักษ์ เสเหลียนเบนสายตากลับมานักรบชุดดำผงกศีรษะเล็กน้อยเป็นเชิงบอกว่าให้เขาจัดการเองจากนั้นพุ่งตัวออกไปในชั่วพริบตาเสียงเอะอะโวยวายจากด้านนอกถูกตัดขาดจนหมดสิ้นไม่ก้าวออกจากตำหนักก็เห็นราชองครักษ์นอนล้มกันเกลื่อนกราดส่วนนักรบชุดดำผู้นั้นยืนอยู่ตรงกลาง ดาบบางเฉียบเล่มนั้นเลือดไหลหยดติ้งติ้งติ้งเขาถึงกับจัดการหมดจดราบคาบในดาบเดียวเท่านั้นเองทว่าก็มีเสียงเอะอะระลอกใหม่ดังขึ้นอีกครั้งแต่ไกลราชองครักษ์กลุ่มใหม่มาถึงแล้วพร้อมกับเสียงตะโกนอารักขาเจ้าแคว้น อารักขาองค์ไทจือเสเหลียนหมุนตัวจากไปอย่างไม่ใยดีไม่แม้แต่จะสนใจจริงดังคาดไม่ทันไรเสียงคนกลุ่มนั้นขาดหายเป็นปริดทิ้งราวถูกดาบตัดสะบั้นในฉับเดียวจากนั้นรถชุดดำก็ตามเขาออกมาอย่างไรซุ้มเสียงเสเหลียนเบือนหน้ามาเล็กน้อยเผาวังหลวงเสียอุมิงผงกศีรษะพเยียคาเปลวเพลิงลุกเชิดช่วงร่างสูงเพรียวสองร่างยืนเห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่เบื้องหน้ากองไฟ ขณะที่เงาบนพื้นดินส่ายไปมาไม่หยุดเดี๋ยวก็เปลี่ยนรูปเดี๋ยวก็ยืดสูงหลังจากเกิดเรื่องวุ่นวายใหญ่โตปานนี้บรรดาผู้คนที่อยู่ในวังหลวงยงอันล้วนสะดุ้งตื่นกันหมดเสียงร้องด่าเสียงร้องไห้ดังระงมไปทั่วขณะที่บางคนกำลังดับไฟบางคนก็วิ่งหนีสภาพเหมือนยามวังหลวงเซียนเล่อถูกเผาไม่มีพิษ นักรบชุดดำถามองค์ชายท่านอยากทำอะไรต่อคนชุดขาวกล่าวเสียงเย็นเยียบว่าไปอ่าวหลังเอ๋อก่อนเซียนเล่อจะล่มสลายเสียเหลียนได้ไปที่อ่าวหลังเอ๋อนับครั้งไม่ถ้วนไปแต่ละครั้งก็เพื่อเนรมิตฝนช่วยผู้คนเสียจนเหนื่อยล้าทั้งกายใจแทบจะลากขาไม่ไหวทั่วไปคราวนี้เขากลับไปด้วยวัตถุประสงค์ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงซ้ำยังเบาเนื้อเบาตัวยิ่งหลังจากผ่านพ้นภัยแล้งมาได้และได้รับการช่วยเหลืออย่างเต็มกำลังจากเจ้าแคว้นพระองค์ใหม่อ่าวหลังเอ๋อฟื้นคืนชีวิตกลับมาอีกครั้งตามถนนหนทางคึกคักมีชีวิตชีวาผู้คนเดินขวักไขว่กันอย่างกระตือรือร้นเบิกบานแตกต่างกับภาพชวนสลดหดหู่เมื่อหลายปีก่อนอย่างคนละขั้ว มีเพียงที่แห่งเดียวที่ยังคงสลดหดหู่นั่นคือตำหนักไทจือแห่งเซียนเลอร์ตำหนักไทจืออันทรุดโทรมไม่มีใครคิดจะมาเยี่ยมเยียนซี่เหลียนจึงเลือกวิหารแห่งนี้เป็นที่พักกลางยามนี้เขากำลังนั่งขัดสมาธิอยู่กลางตำหนัก นั่งสมาธิอยู่กลางตำหนักไม่ใช่นั่งขัดเนาะเหล่าวิญญาณอาฆาตเดิมทีควรจะหาร่างให้เกาะกินหรือก็คือผู้ที่จะรับคำสาปได้แล้วแต่เพราะร่างอิงมาตายเสียก่อนตอนนี้พวกมันเลยยังทุรนทุรายพากันโวยวายกรีดร้องใส่เสี่ยเหลียนไม่หยุดหย่อนจนถูกเสี่ยเหลียนที่นั่งหลับตาอยู่โบกมือไล่เขานิ้วหน้ากล่าวรอไปก่อนอย่าใจร้อน ข้าจะทำให้พวกเจ้าทั้งหมดได้หลุดพ้นแน่แต่แล้วจู่ๆเสียงหนึ่งกล่าวขึ้นองค์ชายสี่เหลียนลืมตาที่เห็นคือนักรบชุดดำผู้นั้นคุกเข่าข้างหนึ่งอยู่ตรงหน้า จบตอน